สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับน้องหญิงนะครับ เพิ่งทำตาเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ กำลังนั่งบริหารตาอยู่นะครับนี่ครับ ถ้าใครดูอยู่นะครับ ก็อยากทำตาของฉันนะครับ เราจะมีให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้จะเป็นเคสของน้องหญิงคนสวยนะครับ ใครจะเชื่อว่าอายุสามแปดนะครับทำไมไม่มีริ้วรอยเลยเลยล่ะเราฉีดบ่อยหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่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 เพราะว่าพอดีแบบ คือก่อนหน้านี้ค่ะคือให้นมลูก
อ๋อให้นมลูกมีลูกแล้วด้วย
มันมันมันทำ ลูกสองคน
โอ้ลูกสองคนอ่ะแล้วยังไงต่อ
<laughs> แล้วก็มันมันทำอะไรพวกนี้ไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมคะก็
นี่ขนาดไม่ได้ทำนะเนี่ย
แล้วก็ไม่ไม่แต่ว่าจะบอกว่าก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเองอะไปโบท็อกมา
ไปโบท็อกมา
<laughs> ใช่มันเลยแบบหน้ามันเลยแบบตึงๆนิดนึง
อืม
ค่ะ
อ่าตอนนี้ทีมงานถ้าดูอยู่นะครับฝากเอารูปก่อนทำให้หน่อยครับพอดีผมอยู่คนเดียวในห้องผ่าตัดนะครับผม อ่าแอดมินขิงแอดมินฉิมนะครับถ้าดูอยู่นะครับขอรูปก่อนทำนิดนึงนะครับผม
ข้างนี้ยังแบบตุยๆอยู่เนาะ
คราวนี้ยังตุยๆเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผม
ใหม่ๆเลยค่ะเพิ่งออกจากห้องแบบห้องผ่าตัดเลย
อ่านี่นะครับ
ใช
เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงพอดีเราไม่ได้เสียบไมค์ครับบังเอิญเดินมาเจอพอดีครับสวยเลยมาให้ดูกันนะครับ
่ อื ม
แล้วทำไมถึงแบบเลือกมาทำตาที่นี่เล่าให้ฟังหน่อย
เอาจริงๆคือจริงๆอยากทำมานานแล้วเพราะว่าแบบเหมือนญาติญาติอะค่ะคุณป้าอะไรแบบหลายๆคนก็ทำที่นี่แล้วก็
อืม
ดูรีวิวทุกวัน <laughs> ก็แบบ
ดูทุกวัน
ดูทุกวันเลยอะแบบเหมือนแบบเห็นใน Facebook ใช่ไหมคะแล้วก็แบบดูรีวิวฟังทุกวันทุกวันทุกวันฟังจนแบบเสียงของพี่อะ
<laughs> เสียงผม
เข้ามาอยู่ในหูอะคือแบบใช่ใช่ใช่เหมือนแบบ
เสียงผม <laughs> อ่าเป็นไงเรา
คือได้ยินทุกวันทุกวันจนรู้สึกว่าฉันเหมือนวิเหมือนเป็นผีจีนอะพี่แบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นอเป็น
พีจี ไม่เป็นเอฟซีเหรอเป็นเอฟ ซี ดีกว่านะ
เอฟ ซี ก็ได้ใช่ป่ะเหมือนแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนได้ยินเสียงทุกวันแล้วรู้สึกว่าฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยอายุก็จะสี่สิบแล้วใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ อืม
แล้วตอนนี้คือไม่ได้ให้นมลูกแล้วก็เลยแบบว่าเออเรามา
ครับ
เขาเรียกอะไรให้ให้ความ มาดูแลย้อนกลับมาดูแลตัวเองบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ ไม่ดูแลไม่ได้ดูแลตัวเองเลยเยินมากแม้แต่ครีมก็ไม่ได้ทาอะไรเงี้ยดูแต่ลูกเลี้ยงแต่ลูกซื้อของให้แต่ลูก
อืม
เงินที่มีทั้งหมดก็คือให้แต่ลูกอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออลูกเริ่มโตแล้วเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะให้รางวัลตัวเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ครับนี่ก็คือเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับใครที่เข้ามาดูก็งงว่าเอ้ยทำไมตาไม่บวมเลยอันนี้คือจริงๆนี่บวมน้อยมากเลยนะ
เออพี่ก็บวมนะเหมือนแบบเหมือนร้องไห้ประมาณแปดวันอะ
ร้องไห้ไหม นี่นะครับใครที่ดูอยู่นะครับมีคนบอกสวยค่ะขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามกันนะครับผม
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังแบบสดสดร้อนๆเลยอะ
เพิ่งทำเมื่อกี้เลยอันนี้ยังแปะอยู่ที่มืออยู่เลย
ใช่ค่ะเพิ่งออกมาเลย ใช่ค่ะเนี่ยตรงนี้แบบ
เดี๋ยวรอเขามาแกะเมื่อกี้เขาลืมบอกเขาลืมแกะออกมา
เอาเหรอจริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกล้อเล่นล้อเล่นเขาให้ติดไว้ก่อน
ใช่ก็เพิ่งออกมานะคะแล้วก็มาแบบเหมือนประคบเย็นอยู่แล้วก็
สดๆเลยนะครับ นี่นะครับ สดๆเลยนะครับ นั่งประคบตาเพิ่งเสร็จประคบยังประคบเสร็จนะครับ
ประคบเสร็จแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็ให้บริหารตาก็คือแบบเหมือนลืมตาแล้วก็หลับตาลืมตาหลับตาค่ะ
อ่าบริหารยังไงเขาบอกยังไงครับ อืม
ลืมตาหลับตา
อืม
อืม
อันนี้คือสดๆเลยนะครับ เนี่ยให้ดู
จริงเหมือนร้องไห้มาแปดวันจริงๆอะ
ครับผมอ่ะหนูฝากถือกล้องหน่อย พี่ไปหารูปก่อนทำก่อน ทีมงานไม่ได้ดูไลฟ์อยู่แน่เลย
ได้
ไปเอารูปก่อนทำก่อน
ได้ค่ะ
คุยกับคนดูกันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ ก็เพิ่งเพิ่งออกมาจากเขาเรียกอะไรเพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะกับคุณหมอขันติ ตอนนี้ก็ข้างนี้ก็ยังบวมๆอยู่เลยอะข้างเนี้ยข้างเนี้ยยังบวมๆอยู่ นะคะข้างนี้ก็ข้างนี้เหมือนเหมือนมันดีขึ้นกว่าแต่ว่าข้างนี้เหมือนบวมๆ ก็ออกมาเขาก็ให้เหมือนแบบ เขาเรียกปิดตาค่ะดันตาไม่ให้บวมเนาะแล้วก็ประคบเย็นตอนนี้ก็ เอ่อบริหารตาก็แบบหลับตาลืมตาอยู่นะคะ
อ่า นี่พอดีผมไปเจอรูปแล้วครับ
เออ
ป้าเขาให้นะครับ
รูป
นี่ ทำร้ายกันไหม ไม่เนาะ
ไม่ไม่คือก็คือจริงๆตาเห็นไหมคะในภาพก็คือจริงๆคือ ที่เห็นตาโตคือเบิ่งตาด้วย
อือหื
<laughs> คือเป็นคนเลยเป็นคนเสียบุคลิกมากเพราะเวลาทุกครั้งที่
อ
ที่เหมือนถ่ายรูปอะค่ะเหมือนแบบต้องต้องเบิ่งตาทุกครั้งถ้าดูในภาพ
อืม
ถ้าดูในภาพนะคะก็คือที่เห็นเป็นตาสองชั้นก็คือเนี่ยเบิ่งตาแล้วก็ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาตลอดติดทุกวันกลางคืนติดจน
กลางคืนก็ติดเหรอ
เก็บก่อนนอนอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าฝันเดี๋ยวมันตาไม่สองชั้นเหรอ
ไม่ก็คือแบบติดกลางคืนไงเพราะตื่นเช้ามาเราจะได้สวยแบบตาสองชั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันเป็นทริคเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือติดสมมติเราอาบน้ำแต่งตัวทาครีมใช่ไหมคะแล้วเราก็ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นแล้วเราก็นอน
อืม
ตื่นเช้ามาเราก็จะตาสองชั้นสวยแต่ว่าด้วยความที่แบบอาจจะอายุเยอะแล้วเนอะจะสี่สิบแล้วเราก็เลยแบบ เหมือนหนังตรงเนี้ยค่ะข้างบนอ่ะมันเยอะมันติดขึ้นไปพอตอนเช้ามามันก็เหมือนหลบต่อตื่นเช้ามาเราก็ต้องติดใหม่อีกรอบ
อื
อืมก็คือ
ม
ติดจนแบบโดนที่บ้านบ่นอ่ะเพราะว่าอ่างล้างหน้าบางทีแบบ มันเอาไปติดจนแบบอ่างมันตันอ่ะ
โอ้โห นี่ใครที่ดูอยู่นะครับ เทคนิคใครที่ยังไม่มีตาสองชั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำวิธีเหมือนน้องหญิงไว้ก่อนนะครับ ก็คือติดไปก่อนนะครับอ่ะ
ใช่ติดไปก่อนติดไปก่อน
อ่ะอันนี้คือเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไปไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวให้ลงไปล่าง
เดี๋ยวสามารถลงไปข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวใส่
ได้นะครับ
นึงครับดูก่อน
แมสก่อน
อ่า อันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกเสร็จแล้วนะครับ
หลับตาครับ โอเค
อ่า อันนี้คือตอนนี้น้องเนี่ยเขาเสร็จ เสร็จหมดแล้วนะครับ ผมจะให้น้องเขาไปใช้ชีวิตปกติ ถ้าใครอยากทำตานะครับ เรียนเชิญได้ที่ธีรพรคลินิกนะครับผม บ๊ายบายครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
มีคนถามราคาเท่าไหร่เดี๋ยว inbox มาถามที่ธีรพรคลินิกนะคะ
นี่ผมอ่านคอมเมนต์ให้ด้วย ขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ